เรื่องเป่าอะไรนักหนาป่าแดงเนี่ย
ให้เป็นลม
เออ บันทึกไว้แล้วเราก็คัดออก ไว้เผา เอาไว้เผา พี่กุลเอาอีก
ที่ผอที่ เขาตั้งใจจะร้องเพลง ก็ทำไปก่อนแล้ว
อันนี้สูง
ก็เลยต้องร้องเพลงผอ
เราทำให้ได้
เออมันก็แบบร้องเยอะถ้าทำมัน
<laughs>